กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ผู้ที่มีใจฮักเกษตรในการเลี้ยงหมู สำหรับผมเองช่องจ่ายา channel ก็จะเป็นสื่อกลางเล็กๆน้อยๆที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟัง เพื่อจะมาเป็นแนวทางให้กับท่านมือใหม่ หรือว่าท่านที่มีประสบการณ์แล้ว มาแบ่งปันความรู้ในการเลี้ยงหมู ให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ มื้อนี้ผมมีคอนเทนต์คือหมูอาการผมมีลักษณะใกล้คลอดนะครับ ซึ่งมีลักษณะแบบใดก็สามารถรับชมได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องจ่ายาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แชร์ประสบการณ์ดีๆเนาะครับ เกี่ยวกับหมู ซึ่งอาการหมูใกล้คลอดนะครับ ซึ่งผมได้อาบน้ำให้เพิ่นมื้อเช้าก็มีลักษณะ จิ๋มบวมแดงเป็นสีชมพูรู้สึกว่าบวมนะครับ ซึ่ง ผมเองเนี่ยได้ผสมไว้แล้วก็เขียนได้บันทึกโดยตนเอง ซึ่งจะครบกำหนดทั้งหมด114มื้อในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตรงตามที่ทฤษฎีที่เพิ่นได้เขียนไว้ ว่ากำหนด114มื้อนะครับก็ประมาณอีก 2-3 มื้อนี่แหละครับ จะคลอด ซึ่งก็จะได้ประมาณจักโตก็สามารถติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ว่าสิได้จักโต ซึ่งอาการแบบนี้นะครับสำหรับท่านมือใหม่เนาะก็บ่ต้องตกใจนะครับ เป็นหมูอาการใกล้คลอดนะครับ สิ่งที่เตรียมก็คือห้องคลอดผ้าเช็ดจมูก เตรียมไฟอบไว้นะครับ แล้วก็เตรียมเชือกมัดสายสะดือ แล้วก็เตรียมยาฉีดให้กับหมูแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งเต้านมหมูแม่นี่นะครับ เป็นหมูเต้านมทั้งหมด 16 เต้านะครับ ซึ่งก็อยู่ในลักษณะดีนะครับ น้ำนมหลายนะครับ การกินเพิ่นเต็มที่นะครับ ซึ่งในอีกประมาณมื้อถึง 2 มื้อเพิ่นก็จะใช้เท้าของเพิ่นควัดพื้นนะครับ เนื่องจากมีอาการเจ็บท้องก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ฉะนั้นก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะครับ หมูอาการแบบนี้เป็นหมูใกล้คลอดนะครับ สำหรับมื้อนี้หมูใกล้คลอด ผมก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับ ว่ามีลักษณะแบบใด สำหรับมือใหม่ท่านใดที่สนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดคลิปได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอแชร์ประสบการณ์หมูใกล้คลอดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ